ที่นี่ค่ะใกล้แล้วค่ะบางดูนใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปเลยค่ะชาวหาดใหญ่นะคะเขาเริ่มออกหาเสื้อผ้าชุดมงคลนะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีกระต่ายทองด้านพ่อค้าแม่ค้าก็เผยค่ะถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูงขึ้นแต่ว่าขอยืนยัดที่จะขายราคาเดิมค่ะ
ครับ
ช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนในทุกปีนะคะพ่อค้าแม่ค้าร้านเสื้อผ้าภายในตลาดเจทีสแควร์ถนนศรีภูวนาถอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะเขาก็จะนำเสื้อผ้าชุดสีมงคลหลากหลายรูปแบบหลายราคานะคะโดยเฉพาะสีแดงมาขึ้นราวขายค่ะรองรับการจำหน่ายของการจับจ่ายของลูกค้าประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็บอกค่ะว่าชุดที่ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นพิเศษน่ะก็คือชุดกี่เพ้าและก็เสื้อเชิ้ตเนื่องจากว่าเป็นชุดที่แสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์การแต่งกายที่ประยุกต์มาจากวัฒนธรรมของชาวจีนซึ่งทางร้านนะคะก็มีการนำเสื้อผ้าสีสันแปลกใหม่จากเดิมเนี่ยมาวางจำหน่ายเช่นเสื้อเชิ้ตสีขาวสีเหลืองทองลายมังกรเสริมความแข็งแกร่งตามความเชื่อราคาก็เริ่มต้นที่199 บาทโดยมีจำหน่ายตั้งแต่ไซส์เด็กเล็กจนไปถึงไซส์ผู้ใหญ่ก็ส่งผลให้ยอดขายช่วงนี้ของทางร้านเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกอีกว่านะครับในช่วงนี้ก็มีลูกค้าทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเข้ามาตามหาเสื้อผ้าเพื่อสวมใส่ในตอนรับเทศกาลตรุษจีนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากด้วยนะครับ
ชุดกี่เพ้าแล้วก็เสื้อยังคงเดิมอยู่ แล้วก็เชิ้ตที่มาใหม่ เสื้อยืดนี้ก็ drop ลงไปนิดนึง อาจจะมีลูกค้าอาจจะมีตัวเลือกที่เยอะ ก็เลยทำให้แบบว่า drop ลงไป ลูกค้าก็ต้องการสินค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการขายหมดค่ะ <laughs> เพราะว่าต้นทุนค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็กำไรน้อย เพราะว่าถ้าขายไม่หมดจะไม่ค่อยเห็นกำไรเท่าไหร่ ค่ะ ยังขายเท่าเดิมค่ะ แต่สินค้าราคาสูงขึ้น ค่ะ ก็ยังขายราคาเดิมสามารถลดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยืดหยุ่นได้ค่ะ
ขายดีค่ะเดี๋ยวนี้สินค้านะลูกค้ามาเยอะเลยพวกต่างประเทศก็มาพวกสิงคโปร์มาเล คนไทยก็ตื่นตัวนะ ขายดี ขายส่งขายปลีกขายดีค่ะก็อยากให้ดีกว่าปีที่แล้วให้กำไรเยอะๆหน่อย <laughs>
ซึ่งทางร้านเองนะครับก็มีการปรับกลยุทธ์ในการขายมีสินค้าที่หลากหลายรูปแบบทางการขายปลีกขายส่งโดยส่วนใหญ่ทางร้านจะรับสินค้ามาจากประเทศจีนโดยตรงอีกทั้งยังมีการขยายเวลาขายสินค้าให้นานขึ้นกว่าปกติเพื่อรองรับลูกค้าด้วยนะครับหากใครสนใจกำลังมองหาเสื้อผ้าต้อนรับตรุษจีนก็สามารถเข้าไปลองสวมใส่และก็เลือกซื้อได้นะครับที่
ค่ะ
JT Square อยู่ที่สี่แยกศรีภูวนาถอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นั่นเองนะครับซึ่งทางร้านจะขยายเวลาเปิดปิดช่วงเทศกาลเป็นเวลา8
ค่ะ
นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ด้วยกันนะครับ
ซึ่งนอกจากจะเป็นสีแดงที่เราเห็นกันปกติแล้วเห็นว่าปีนี้เนี่ยเอาสีอื่นๆที่แปลกไหมเป็นสีมงคลสีขาว
อืม ครับ ใช่ครับ อืมสีเหลืองทองนะครับ
สีทอง เรื่องทองลายมังกรและพะเนียนะคะก็เอามาจำหน่ายให้เพิ่มตัวเลือกให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับก็ถ้าหากว่าใครหาซื้อเสื้อผ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ไปดูได้นะครับที่ JT Square ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้างแดน่านั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ